หล่อๆสวยๆแบบนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E คันนี้โอ้โหเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยคันนี้นะ เป็นรถปี หกสองครับผมราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โอ้โหไม่เกิน สามแสน บอกเลยคันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาย้ำนะรถเพิ่งเข้าอ่าดูเลยรถปี หกสองดูตาไฟสายกิ๊กสายกิ๊กอ่าสเกิร์ตรอบคันครับผมยางเพิ่งเปลี่ยนมาอ่ะ เอฟ ซี คนเดิมครับผมลูกค้าคนเก่าเพิ่งเปลี่ยนยางมาครับผมยางปี ยี่สิบสาม นะยางยังไม่ตกปีเลยมาเดี๋ยวมาดูด้านใน คันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตเขาจัดมาแล้วรอบคันเป็นเบาะผ้าครับผมเดินด้ายสีน้ำเงินพวงมาลัยพวงมาลัย multifunction สองฝั่งเห็นไหมหน้าจงหน้าจอคือเดิมทุกอย่างรถคันนี้บอกเลยเดิมๆเจ้าของเก่าเพราะผมเป็นผู้หญิงเป็นพยาบาลนะอ่ะนำมาครับผมวันนี้เพิ่งเอาเข้ามาอ่าดูด้านหลัง ด้านหลังเขามีสปอยเลอร์หลังแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะอ่านี่เป็นตัว E สวยๆครับผมใครตามหารถราคาเบาๆไม่เป็นแบรนด์ตลาดนะครับผมต้องคันนี้เลยราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาอยากได้โทรหาเสียเลยรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายไป